จมูกจะร้อยไหม จะใช้ฟิลเลอร์ จะใส่แท่งซิลิโคน หรือ จะผ่าตัดใส่กระดูกซี่โครงดีนะคะ เดี๋ยวฉันจะพูดตามประสบการณ์ที่ฉันเห็นเคสคนไข้นะคะนะเออที่แบบว่ามาทำหน้ากับฉัน แล้วฉันก็ถามคนไข้ว่าเสริมโดยการใช้อะไรอะไรยังไงบ้างประมาณนี้นะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์ที่ฉันเห็นเท่านั้นนะคะนะ คนที่เสริมแบบใช้เป็นร้อยไหมมานะคะ ร้อยไหมมาเนี่ยนะที่ฉันเห็นก็คือมันแค่ได้แบบว่าสันมันดูคมๆขึ้นนะสันมันดูคมๆขึ้นนะแต่มันไม่ได้เนื้อจมูกให้มันโด่งขึ้นมาอะไรมากมายนะคะ มันเป็นแค่แบบคิดคิดเธอคิดภาพนะ มันจะเป็นไหมนะคะ ร้อยไปหลายๆเส้นนะคะเอออาจอาจจะถึงสิบเส้นนะคะ เพื่อให้เพื่อเพื่อให้ไหมมันมันเกาะกันเป็นแท่งๆนะคะ แล้วก็เอามาใส่ตรงสันจมูกนะคะนะแบบนั้นนั่นแหละ มันก็ไม่ค่อยโด่งเท่าไหร่ ทีนี้บางคนถ้าร้อยแบบตื้นเกินไป มันก็จะขยับเนี้ยจับขยับไหมอย่างนี้ได้ ไหมก็จะเคลื่อนที่ไปมาไปมานะคะ บางคนก็ รู้สึกมันเป็นผังผืดอะเธอนะมันขรุขระดูไม่เรียบดูแบบเอียงๆเบี้ยวๆอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยร้อยไหมจมูกเนี่ยฉันไม่แนะนำนะคะ ต่อมาฉีดฟิลเลอร์นะคะ ฟิลเลอร์จมูกเนี่ยเป็นจุดที่มีความเสี่ยงสูงนะคะนะ สมัยก่อนคนฉีดฟิลเลอร์จมูกเขาจะใช้เข็มแหลมนะคะ เดี๋ยวนี้หลังๆเขาก็ใช้เข็มทู่นะ แต่ถามว่าเข็มทู่นี่ยังปลอดภัยอยู่ไหม ก็ปลอดภัยแต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสเข้าเส้นเลือดได้อยู่นะคะ ตามทฤษฎีทั่วๆไปอ่ะนะ เขาบอกว่ามันก็จะโด่งสวยแรกๆนะคะเนี่ยเนื่องจากใส่ฟิลเลอร์ตรงนี้ใช่ไหมหลังๆฟิลเลอร์จะเริ่มแบะออกมาด้านข้าง เขาว่าประมาณนี้นะคะเออทำให้สันจมูกมันดูใหญ่ขึ้นนะ แต่ จากที่ฉันนะลองทำให้พนักงานดูนะคะ ผ่านมาเกือบปีหนึ่งแล้วนะคะ ฉันก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนนี้มันก็ยังสวยดีอยู่นะ <laughs> จะรู้สึกอย่างนี้นะ เออ มันก็ไม่ได้จะแบะอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ทีเนี้ยฉันก็ไม่ได้ฉีดให้คนไข้หรอก ฉันฉีดให้เฉพาะพนักงานที่แบบขอร้องน้องแบบไม่มีตังค์นะคะ ไม่มีไม่มีตังค์ไปเสริม ฉันก็เออลองฉีดฟิลเลอร์ให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ยังดูสวยดีอ่ะ เออใช้แบบแข็งอยู่นะ ใช้แบบแข็งนะ แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ทำสักเท่าไหร่หรอก เออ นะ มันก็ไม่ได้แบะ ไม่ได้อะไรอย่างที่เขาพูดกันนะ แต่ฉันว่าฉีดครั้งสองครั้งสามมันอาจจะแบะ มันสันจมูกอาจจะดูใหญ่ก็ได้นะคะอืมอันนี้ก็ผ่านไปสามซิลิโคนนะซิลิโคนเนี่ย ฉันรู้สึกว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอะคือมัน มันเพิ่มความโด่งได้เยอะนะคะ เพิ่มความคมได้เยอะนะ เพิ่มจมูกเชิดจมูกอะไรได้ เพราะฉะนั้นฉันรู้สึกว่าซิลิโคนจะโอเคนะ ส่วนเสริมจมูกใช้ซี่โครงนะที่ฉันเจอก็คือแบบ ฉันรู้สึกว่าแม้ว่าทรงมันจะสวยนะ แต่ดูภายนอกอ่ะมันดูแข็งๆทื่อๆอ่ะ คือไม่ใช่จับแล้วแข็งนะ คือเราดูข้างนอกอ่ะ เราจะรู้สึกเองว่ามันดูแบบ แข็งๆเนาะ ดูทื่อๆเนาะ ถ้าเลือกได้ฉันถ้าเป็นหน้าฉันเองอ่ะ ฉันคงไม่ทำจมูกซี่โครงอ่ะ เพราะฉันเห็นแต่ละคนเนี่ย แม้ว่าทรงมันสวยอ่ะ อันนี้ไม่นับรวมเคสที่เบี้ยวนะ เคสที่เบี้ยว เคสที่พังก็เห็นมาเรื่อยๆนะคะนะ แต่เคสที่ขนาดไม่ได้เบี้ยวไม่ได้อะไรนะ ฉันรู้สึกว่ามันดูไม่ธรรมชาติ มันดูทื่อ มันดู มันดูรัดแกน มันบอกไม่ถูกอ่ะ เออ สรุปฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้อะพยายามใช้ซิลิโคนนะฉันจะโอเคกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็น open หรือ close หรืออะไรยังไงนะ ฉันรู้สึกว่าใช้ซิลิโคนจะโอเคกว่านะจากที่ฉันเห็นมานะเออ